สวัสดีค่ะ ครัวแต้จิ๋วอาหารไทย - จีนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำตำแจ่วปลาร้านะคะ แซ่บๆนัวๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำพริกแดงพริกเขียว หอมแดง กระเทียมนะคะนำมาคั่วในกระทะเพื่อให้สุกค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปย่างเตาถ่านก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคั่วต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกอย่างสุกดีนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาตำให้ละเอียดเลยค่ะ หรือจะตำพอหยาบๆก็ได้นะคะ ตำละเอียดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ตัวปลาร้าลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่เฉพาะน้ำก็ได้นะคะ วันนี้ใส่ตัวเป็นตอนๆด้วยค่ะ ใส่ชูรสลงไปนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีแค่ชูรสนะคะ น้ำปลาเราจะไม่ใส่เพราะว่าน้ำปลาร้าเขาจะมีความเค็มอยู่แล้ว เราจะไม่ใส่ค่ะ ตามส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ พอเราตำส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ตำแจ่วปลาร้าของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ แซ่บๆนัวๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ